อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับพบกับผมอีกครั้งกับมิสเตอร์ Spoie กับเกม Natural Selection สอง นะฮะ ก็เกมนี้กลับมาเล่นอีกแล้วไม่รู้จะเล่นเกมอะไรนะเล่นวนไปคอโป เกมยิงปืน ช่วงนี้ก็เบื่อเบื่อนะ เกมที่ดองไว้ก็คือดองไว้อยู่เหมือนเดิม โอเค ตอนนี้ก็จะเล่นเป็นฝ่ายฝ่ายคนเนาะ ฝ่ายคน ก็ใส่ skin เป็น หุ่นยนต์ไง
Do we have uh, jetpacks or something like that?
โอเค ตอนนี้ฝ่ายคนก็นะ
Nice. Good commander. Let's go, friends.
โอเค เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะยิงเอเลี่ยนป้องกันฐาน ส่วนถ้าเกิดเราเล่นเป็น commander ก็ต้อง วางแผนการสร้างของนะฮะ แล้วก็คอยออกคำสั่ง ผู้เล่นนะ เหมือนเกมหมากรุกเลยจะเป็นหมากรุก หมากรุก เอฟ พี เอส ซ่อมมัน ขึ้นให้ซ่อม เก็บเป้า ผมมีแค่ยี่สิบเอง ทิ้งไว้นั่นแหละ
Get the power.
ผมไม่ใช้ ไม่มีใครมาด้วยเลย
Go to Nano, bitches, and get a gate up, and let's win.
โอเคไปนาโนกันนะ โอ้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 เต็มเลยข้างหลังเต็มเลย
Your base is under attack.
Thank you, Tom.
Go to nano, bitches. Get a gate up.
ตอนนี้มีภารกิจก็คือไป นาโนบริดจ์
Get a scanner.
แล้วก็ยิงไปเรื่อยๆเนี่ยตอนนี้โอเคตอนนี้เราได้นาโนแล้วนะ จุดยุทธศาสตร์หลักของแผนที่แผนที่ที่นี่เนี่ยก็ต้องรอเพื่อน
Get a, a gate into the dome.
ต่อไปไป The Dome ที่เป้าหมายต่อไปคือ The Dome นะครับ
Command station under attack.
Come to the dome, guys.
You might want a beacon sub. You might want a beacon sub.
ที่ The Dome เรียบร้อยครับ
Ah, okay.
ไปไหนไปไหนซ่อมครับซ่อมซ่อมเกราะเพื่อนซ่อมเกราะเพื่อน
No, no.
Could also we could also go for Y junction actually, and then push cargo after.
ผมชอบเล่นสาย support
Your base is under attack.
คอย ช่วยเหลือเพื่อน
On Y junction.
อุ๊ยอุ๊ยไม่เกิดที่บ้านตลอดเลยกายลายโดน
Your base is under attack.
Get a K up in Y junction.
Oh, sorry, sorry. Just click.
อุ๊ยมาตอนไหนครับ
Can you turn the... Oh, you have turned it now.
สี่สิบสองน่าจะโดนเฮ้ยได้แล้วจัดไปสิ
Get weapons. Get weapons and go to <clears throat> Y junction.
สูตรเดิม
Do you wanna put a flashback to skylights?
Let's go.
สอง
Go Y junction.
สี่
And push the hive, push the hive, go.
สูตรเดิมสูตรเดิม
Nice.
สูตรนี้ผมเล่นบ่อยมันจะโดนโดนฐานหลักครับ มันจะชิ่งไปโดนฐานหลัก ปาไหน
Uh, two in skylight
Command station under attack.
and in base.
เรียบร้อย
Need ammo.
Your base is under attack.
โอเค เหมือนจะต้องกลับแล้ว แสดงว่าฐานอีกฐานหนึ่งของศัตรูก็คืออยู่ปลายลายนะฮะ
Attack.
ส่วนคาโก้นี่คือ ฐานหลักของศัตรู ว่าเขายังไม่แพ้ไง
Get a gate up in um, the dome and push pipeline afterwards.
เดี๋ยวผมไปเอา เจ็ ตแพ็ค
You can delete the gate and then I think.
เจ็ตแพ็คฟรี
Grab your shit, get grenades. We push pipeline, easy win.
โอเค
Don't reset. Long game.
ชนะแล้ว ชนะแล้ว เก่งมากเลย คิวยี่สิบเจ็ดโหคนนี่เก่งนะเนี่ย ตายสิบสองเองอะ บิ๊กกอร์ซี่ กับมาโต้นี่ก็เก่งนะ สามคนมีคนเก่งอยู่สามคนในกลุ่มนี้ แล้วฝั่งนี้มีคนเก่งอยู่สองคน โอเคเดี๋ยวรอด่านถัดไป โอเคคราวนี้มาเล่นเอเลี่ยนนะเพราะว่า เขา suffer mode แล้วตอนนี้ยังอยู่ในโหมด ของการ ยังไม่เริ่มเกมนะก็เดี๋ยวพาไปดูแบบนี้ก็ยังไม่เคยเล่นมา เดี๋ยวดูก่อน ส่วนใหญ่ชอบเล่นแล้วก็เปิด เล่นแล้วก็เปิดแมปแบบนี้ suffer แหละ เดี๋ยวได้เป็นคนแน่เลย ก็ไม่เคยเล่นเนี่ย อืมไม่เคยเล่นไม่เคยเล่นไม่คุ้นเลย เล่นเป็นเอเลี่ยนนี่เล่นยากหน่อยนะ เพราะว่าตัวเอเลี่ยนจะเปราะแต่ว่าว่องไว โจมตีก็ รุนแรง อ๋อเคยเล่นแล้วแต่แบบนี้เล่นอยู่แค่รอบเดียว ดูแค่แรนดอมแรนดอมเหรอ อืมอยู่ใกล้เลย รัดได้เลยเนี่ย โหเต็มเลยสามคน เพราะว่าฐานมาริเนตมันอยู่ตรงนี้ ส่วนฐานหลักเราอยู่ตรงนี้คือมันใกล้มากเลยถ้าเกิด มาริเนตมันจะเดินมา ปึ๊บตุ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 บก็จะเจออยู่ฐานข้างล่าง ซึ่งเราต้องยึด เราต้องยึดข้างล่าง นั้นเราก็ต้องกันข้างบน ที่มากันตรงนี้เพราะว่า เรียบร้อย เลือดเหลือยี่สิบเจ็ด กลับบ้านดีกว่า เล่นค่อนข้างจะ มึนๆหน่อยนะเอเลี่ยนเพราะว่ามัน ไวมากใครที่เป็น motion sickness นี่ คืออ้วกอ้วกได้เลย โอเคได้อยู่ โอ้เลื่อนเลยยี่สิบห้า โอเคได้ได้ได้ ถือว่าโอเคนะ ชอบหลงทิศ แต่ถ้าเกิดพอจำได้แล้ว เออ เป็นใช้ skill ยิงเนี่ยก็เลยไม่ได้กัด เจ็บ เจ็บเลยอะ มากัน โอ้ สองคนสองคนสองคน คนสองคนสองคน สี่แม็กสองคน ต้องลงข้างล่าง ไหนว่าทางเข้ามัน นี่คือทางเข้ามันอยู่ไหน ต้องเข้านี้แล้ว เสร็จ เสร็จ ตอนเปลี่ยนแม็กอะโอเคเลย ปี้เกือบโดนแล้ว ว่าเจอท่อแอร์นะ ทางนี้ เจทางตันนะครับ เฮ้ย โหมาโคตรเยอะเลยอะ ใครนี่มาสี่คนได้ อืมไม่ตาย ที่ต้องยึดตรงนี้ให้ได้ เมนเทนได้นี่คือ แต่เราก็แค่เอามากันเฉยๆเพราะว่า ไฟฟ้าไว้ก่อนนะเพราะว่าถ้าเขามีไฟฟ้าเขาจะสร้างอะไรก็ได้อย่างเช่นประตูวาร์ปหรือว่าของ ที่ให้กระสุนปืน รถถังนะ วิ่งเกือบไปแล้ว ไฟฟ้าไฟฟ้าก่อนไฟฟ้าก่อน แล้วว่ามีคน โหโหนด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 คือจบเลยวันนี้ โอเค คนเปลี่ยนตัวละครได้ไหม เปลี่ยนไหมหรือว่าเปลี่ยนเป็น รีเจน ตั้งหรอ อุ้ยเกือบไป เอ้า ความปิงอะเนาะ เฮ้ยได้เฟสมาแล้ว เสร็จได้ไงเนี่ย มีคนเล่นเฟสเป็นอ่ะคือโอเคละ นะคะ หมดตัวแล้วเนี่ย โอ้โห unbalance เลย unbalance มากมาก ฝั่งเยอะกว่าสองคนอ่ะ โอเค อืมกลับบ้าน หิวเลือดหิวเลือด เอ่อ โคล่าดีกว่า การห้าเลย เดี๋ยวรอแป๊บนึงดีกว่า จุดแปด
Sub in subjunction.
เก้าเอ๊ะ
Uh, phase gate. In power sub.
โอเคครับมาต่อเลย เมื่อกี้ได้เฟดตายไปแล้ว กดดูเลยนะฆ่าได้แค่ไม่กี่ตัวเอง แล้วก็ ปวดแพ้ เพราะว่าทีมมัน unbalance ตั้งแต่ต้นเลย นั่นแหละ
Well done, guys.
โอเค มันว่าน่าจะขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมนะผมครับ